โอ้ ปลาซิว เดี๋ยว โอ้อย่ามาตีนะได้ว่า
มันงูมายังน่ะ
โตมาเสือสัน เนี่ยอนาคอนด้า
เข้าไปไหนพี่ละ ดีไหม
โอ้นี่มันปึ้งหลวงนี่
เนี่ย เข้าไปไหน
เออนะเสือนะเสือนะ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 
งูมายัง
เอาจะไหนจุ่มก็แบบนี้
สลากหลวง
เกี้ยมันยังกำเยอะ
เนี่ยมันจะลำบากตอนเนี้ยครับท่านผู้ชม ลำบากตอนเคลียร์พื้นที่นี่แหละเพราะว่าบ่อมันไม่ได้สูบหลายปีแล้ว โอ้ ไม่เห็นกัน
จับบาทปลิมเลยใส่หลวง
จับหลวงอ่ะ จับหลวงเลย ป่าป้านะต้อม
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับไซยอนซอย5นะครับวันนี้ไซยอนซอย5มาตามหาทีมงานนะครับ เหมาสะ 5,000 บาทนะครับเหมาสู่ปลานะครับ สะ 5,000 บาทนะครับว่าจะ คุ้มหรือไม่คุ้มนะครับท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวเราไปตามหาทีมงานนะครับอยู่โน่นนะครับท่านผู้ชม นู่นนะครับไปกันเลยครับ ก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่ ใส่รองเท้าก่อน ใส่ถุงเท้าก่อนครับ บอกว่าหญ้ารกมาก ใส่รองเท้า เรียบร้อยครับ ไปตามหาทีมงานกันเลยครับ ครับท่านผู้ชม เราสูบจาก บ่อจุดโน้นนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ เอามาทิ้งนะฮะตามร่องนี้นะครับยาวมากนะครับ สายยาวมากนะครับท่านผู้ชม สายยาวมากนะครับท่านผู้ชม มาดูจุดที่น้ำทิ้งเรานะครับ เราน้ำมาทิ้งตรงนี้นะครับสูบจากบ่อมานะครับท่านผู้ชม นี่ ออกตรงนี้นะครับ เอามาลงไว้ร่องตรงนี้นะครับท่านผู้ชม สูบจากนู่นนะครับ เกือบ100 เมตรนะครับท่านผู้ชม เราไปดูกันครับตามไปดูหาทีมงานครับ นี่สูบ ยาวเกือบ100 เมตรนะ ตัวนี้ก็เป็นทุ่งนานะครับท่านผู้ชมเป็นบ่อปลา ธรรมชาติกลางทุ่งนานะครับ ที่เจ้าของเขา ปล่อยไว้นะครับปล่อยทิ้งไว้ ให้ปลาจากธรรมชาติเข้ามานะครับท่านผู้ชม นี่ ว่าไปดูว่าจะคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ สูบมา ประมาณ2 วันแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> สูบกันมาประมาณ2 วันนะครับ วันนี้วันที่3นะครับท่านผู้ชม ก็บ่อก็พอจะลึกพอสมควรนะครับ กว้างก็ประมาณสัก1 งานนะครับท่านผู้ชม บ่อลึก นี่นะครับ สายยาวเป็นร้อยกว่าเมตรนะครับท่านผู้ชม นี่ <laughs> ทีมงานเราก็ วันนี้ว่าจะน่าจะแห้งนะครับวันนี้ครึ่งวันแล้วครับช่วงนี้ก็ประมาณสัก 11 โมงกว่านะครับ ท่านผู้ชมนี่ สายยาวมากนะครับ เราก็เตรียมนะเตรียม จับตาว่าจะคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปหาทีมงานนะ ครับบ่อนี้ก็ประมาณ1 งานนะครับท่านผู้ชมก็ลึกพอสมควรนะครับ ไปหาทีมงานก่อน โอ้ปลาเล็กๆเยอะอยู่นะครับท่านผู้ชม ว่าจะคุ้มหรือไม่นะครับ
เออตะกี้ได้มาไทยนี่เนาะ
มาได้ไปเลี้ยง
เดินมาหอยแล้วปู
<laughs> โอ้เจอแล้วครับท่านผู้ชม ช็อกเกอร์ตัวเริ่มเทิมเลย <laughs>
ตาจำย้ายสมยามั่มเข้าอ่ะ
สวัสดีครับยาย
สวัสดีจ้า
<laughs> ตอนนี้เจ้าของบอนะครับ
แอนแม่แอน
เดี๋ยวเสื้อได้แม่แอนก็เลิก
โอ้ปลาซิว
มันไปต้องอย่างมันไปออก
เดี๋ยว
มันทำไมมันติด
โอ้อย่ามาติดนะได้ว่า
อยู่จังกับขวบมัน
โอ้
แล้วของ
จะออกจะได้นะ
มาแข่ง
โอ้ได้ปลาซิวก็อย่างดีนะครับท่านผู้ชมดู
เอาก้อยเลยก้อยเลย โอ้มันเท่าเตรียมครัวเตรียมอย่างไม่อร่อยอ่ะ
โอ้ ปลาดุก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 
ว้าวเออฮะ
ได้มาหนึ่งตัวแล้วครับ
ตัวที่สองอ่ะกี้ปะ
สองตัวละตัวที่สอง
สองตัวแล้วเหรอ
โป๊กว่ะ
สองละ
ปลาดุกนะ ไปถ่ายในโป้ไหนปะหน่อย
ปลาย่านตัวรวงแล้วเนี่ย
กะ
เออเอาใส่น้ำไปแล้ว มาตั้งแม่มาตั้งแม่ มาดูปลาซิวนี่อีกอ่ะ
อย่างน้อยก็ได้ปลาซิวนะครับ
ตัวจะขาวตัวกระดุก
มีพักกระเชนเตือกระเชนเป็น เออพักหนองน้ำอ่ะ
หนองโป้ง
ใช่
ไปตามหาทีมงานครับ
เอาเห็ดกระปุก
สวัสดีครับเสียนพงษ์เสียนพงษ์
ครับ
สวัสดีครับอ๋อสืบสาร
โอ้กี้ไปหน่อยมานี่เรียนนึงหมู
5,000 5,000 คุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ
โคตรคุ้ม
มาจอดไม่ปะเลไปเยี่ยมยี่นี่ ขนาดเป็นบ้าอยู่
ครับ
สืบสานกัน
ท่านผู้ชมครับช่วงนี้เราก็มาเคลียร์พื้นที่นะครับ
หัวแขนนั่นล่ะนะ
โอ้น้ำลึกกว่าควันอันนี้คนมาสูง
ลม
อ๋อลง ครับตอนนี้เรามาเคลียร์พื้นที่นะครับท่านผู้ชม
มันแขน ที่ป่าเหลมมาไม่ได้
อ่ะตัวใหญ่อะ
โอ้เยอะจะหลายตัวเย็นตัวจะมี
อ๋อ 5,000 5,000เดี๋ยวดูนะปลา
นี่ สีไปขังเนาะ
อ๋อไปขังแล้วเหรอ
ตอนเจ๋งออมเย็นเนาะ
ผมอยากจะส่งตัวนะเจ้ามือเป่า
กะ
รถไปจะหลายตัวต่อยใจอะ
กะไปเยี่ยน
ตันมันมือเปล่า
เอามาเนี่ย เป่า
โอ้ เชอรี่
มันต้องแต่น้ำจิ้ม
โอ้ไม่เห็นอะจังมัน พอตะกี้ปลาซิว
มาเนี่ย
ปล่อยมันไปแต่
ไหลลงไปนักมากันเนี่ย
พุทธเลยก็ได้ปะเดี๋ยวก็มาซอยเอาปะ
วันนี้ สู้วันที่สองแล้วเนาะ
แอนนะ
วันก็คืนละ
วันกันหนึ่งคืนเนาะเซียนพุงอันนี้เซียนพุงนะครับ
แล้วจะตาวก่อนนะผมจะมาซ้ำ
อ่ะ
เอาไปถึงมั้ง ช้า2 วันเลยครับ เนี่ยจริงๆน้ำเงี้ยนี่แหละ
กะ แต่มันลม
ลม
อ่ะปึ๊ดหนึ่ง
ปลาคงจะเยอะอยู่นะครับท่านผู้ชม
ยัน
โอ้
เอากำ
หนึ่ง
สอง
หมอมันจ้างแมคโครมานี่ก่อนเนาะ
เห็นแล้วเนาะ
มันล้างกันเนาะ
ได้ขายไปเหี้ยแล้วเนาะ
<laughs> แมคโครน้อยเนาะ
ถ้าขายนี่เรียบร้อยแน่อะ
แมคโครน้อยมันล้างกันเนาะ
ขนาดปริมา
ไหนนักขนาดไหน
คนไหนเปีย
บ่เนาะ แจกลงกับจะห้องแจกท่านแจกเดียวยิ้ม
นี่รักกินมะม่วงแบ่งกันน้ำละ
ครับท่านผู้ชมครับ
ถอดออกเดียว
มันจะลำบากตอนที่เรา เคลียร์พื้นที่นะครับท่านผู้ชม
แค่ออก
บอนี่ไม่ได้สูบกี่ปีแล้วครับนี่
ปีนึง
เว้นปีละ
อ๋อเว้นปีมาแล้วท่านผู้ชม เว้นมา1 ปีนะครับปลาเยอะแน่นอน <laughs> 5,000นี่คุ้มแน่นอนเนาะสืบสารคุ้มเหรอ
พอได้อยู่
<laughs> น่าจะคุ้มเนาะ
เอาแต้มกำเตะ
เอาเลย
เนี่ยเรามาดูทีมงานเราเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ
ได้จริงลงมา
โอ้เย็นตุกไปตุกเงาเข้าหัวละ
ฮะ
เออเย็น
ไม่ห้วย
เข้าหัว
ห้วยสุดนะ
เดี๋ยวเอาถุงมือมา
อ๋อ
เอาถุงมือมาหายแล้ว
ไหนล่ะ
เอาถุงมือมา
หายไปข้างกันเนี่ย
โอ้ เย็นต่อไปตรงเงาเข้าหูเนี่ย
ไหลไปไหลมานี่ไป
ไม่ห้วยไม่ห้วย
เดี๋ยวปวดนี่ก่อน โอ้
แล้วหูมอยู่ไหน
เนี่ย
หูใหญ่เหรอ
หูไงอะ
เดี๋ยวนี้ไม่ใกล้จุ่นกูต้องไปฟัง
มาไหนไปไหน
โอ้ เกือบไปเกือบไป ลุ้นปลาไหล
ได้ปะ
ไปขึ้นเนี่ยโอ้นี่ไปทางนี้ก็ก่อนฟาร์มมัน
ไปทางไหนเนี่ย โอ้
โอ้โห
ได้อะ
ไปทางพุทธที่คุกดีมั้ง
ห้องเย็นทั้งนั้นนะ
โอ้ยมันแห้งกัน
ไปทางมือทำเร็ว
ก็มันไปกันได้มันถึง
เดี๋ยวปวดเดี๋ยวบอก
โอ้นี่
มันแห้งเดี๋ยวเขาสะอีนี่เราเอาลงไปหลุมมัน
อ่า
มันเทิมอยู่เนี่ย
อ๋อ
ไปประตังมันอยู่แล้วนี่
มันเป็นเทอมเนาะ
เป็นเพิ่ม
ปัง เป็นวังอยู่นี่
อ๋อพุทธ
มันเข้าหูไง
ตกของหูได้ไหม
โอ้ไปบนขึ้นตับบน
อ๋อ
มันเข้าเติมบนวะ
ลุ้นไปอะปลาไหลปลาไหลหลวงอะ
เออเย็นใจได้ไหนเนี่ย
เย็นหลวงอะ
มีถุงมือได้อะ กำ
ขึ้นบนแล้วอะ
หลุยไปหลุยมา
เออขึ้นบนฮะ
แต่แข็งกับดิ้นอะไปอะ
อย่างพวก
เด็ดหมอ
ปลาหมอ
เดี๋ยวนะ
มันยัง
เดี๋ยวกำลังมา
ใส่ นี่ปอกกิ่งขวาง
บนให้ ฟันไม่ได้นะ
เอาก็เกี่ยว
บน
เดี๋ยวผมเขาเดี๋ยว ตัดเลย ตัดต้มๆกันนะ
ปอกไปเอาบ้านมาเนี่ย
เอาละ แกตัดละต้ม
เดี๋ยวทำลายบน
ตัดตั้มมันแกนมันเลยไปเลยตัดที่กลางนะเดี๋ยวจะเตาขึ้นมา
ตัดซอยเป็นก้อมก้อม
เดี๋ยว
ตัดน้ำพุทธเกินกลางเอากิ้งขึ้นมา
เอานี่ก่อน เอานี่ก่อน
พูดวันนี้เอาขึ้นมดกันลอยนี้
เย็นจริง
<laughs>
ลงเดี๋ยวเอาเดียวชุดเดียว
เอาคนสูงๆลงครับพี่
ลงเนี่ย
<laughs>
ตัดก่อนต้อง ง่ายแต่
ตัดสักเดียวเย็นนะ
แต่ท่านผู้ชมมันจะลำบากตอนเคลียร์พื้นที่เนี่ยนะครับ
แม่นมากกว่าปุ๊บก็รวมเก็บงาพันกระเช็ดอ่ะ
เนี่ยได้นี่วิ่งไป
อันนั้นนะแม่สายบัว
ยังได้ หลายๆคนน่ะ มา เนี่ยป่าเสด็จป่าเป๊ะ
โอ้ มันจะได้หลวง
เอาหนึ่งสอง
โอ้ปะเย็นน้อยนักขนาด
หนึ่งสอง
ไอ้ระวังเกี้ยวรุดนะ
มัน
มันม้วนเนี่ย
รอบแรกมันไม่ได้สูบอ่ะ
เนี่ย
ปลามันใหญ่อ่ะ
ยำยำยำมัน
โอ้ย
วันนี้ปะ เนี่ยเอานี่
ของเคี้ยวไว้เหี่ยนะยำ
ได้กระหังมัน
ไหน
เจาะฮันจ้า
ดึง
ปาด
ฮะ
ปาด
ปาดให้เลย
โอ้โอ้ออกแล้ว
ออกแล้วเหรอ
นี่เนาะ
ว่าก็จะหลุด
ผ่านประสาง
ย่อมเพชรย่อมเลี้ยงมันเนี้ยมัน อุ้ย
อ๋อจะได้ปลาอย่างนั้นนี่
หนึ่ง
<laughs> ตีน้ำมา
สวัสดีครับ
<laughs> นี่ทีมงานใหม่มาหนึ่งท่านนะครับท่านผู้ชม ตีในห้อง ตีกินห้อง
โอ้ย
ก็ตักเอาจะน้อยไหนซื้อ
เอาเนาะ เฮ้ยเอาเฮ้ย ลากไปกัดรอบเดี๋ยวไหนคุณใจ โอ้
กลัวงูใส่
ลากเงาไปหน่อยต๊อบเราเฮ้ยต๊อบ
แม่หอย
เลยเดี๋ยวเขา ว่ายยาวเลยมา
เดี๋ยวเรามาลุ้นปลาช่อน
มาเป็นหัว เดี๋ยว หัวเดี๋ยว หนึ่ง
กินกาพูดหน่อยไปหน่อย
ฮะ
จะไปจกพอมีเนี่ยมันมุ่นทำไม
น่ะ
ยามาไทยเขามีป่า ยามาป่า
มันน่าเจียเนาะอัน
เย็นหลวงเขาเท่
พอน้องหมิ่นลงน้ำคนม่วนใครม่วนนะปะนะ
ลงเลยมิ้น เปียงคอเลย
ฝรั่งหน่อย
ฝรั่งหน่อย
พลังกับหัว
ม่วนงำได้ม่วนจ้ะ
เนี่ยมันจะมีที่ยาใส่นะ
อ่ะสืบเอา ยกขึ้นบนเลย บนเลย เกี่ยวนะวังหมันเกี่ยวสืบนะ ว่าเกี่ยวอ่ะ คนเงี้ย อีกอะ ลายอย่างนี้อีเนี่ย
ถ้าตีนไปเกี่ยว
โอ้ หาดู
ตีนเป็นเกี่ยว
เอาน้อยๆเอาน้อยๆ
โอ้ไปอ่ะ
เอานี่ก่อน ละนายงมมาแล้วนี่ออกก่อนมันเจิกนี่ละนายงมมาแล้วนายงมมาแล้วป้าเนี่ย
เนี่ยแตงเนี่ย
เอาขึ้นเดี๋ยวเอาหญ้านี่ออกกะตื่นพูดเลย ดึงมุนมันต้องกลัว คนเดียวเลยนะ เดินไปทำไม หลังว่าอะไรเพื่อนเนี่ย
เอาปลาสลัก
ได้ละสลากหลวง
เกี้ยมันยังกำเยอะ
เอาเลย
เนี่ยมันจะลำบากตอนเนี้ยครับท่านผู้ชม ลำบากตอนเคลียร์พื้นที่นี่แหละเพราะว่า
มันบุกมาเลย
บ่อมันไม่ได้สูบหลายปีแล้ว
โอ้ยเยี่ยมเดี๋ยว มือถุงมือ
โอ้
ไปแล้ว
บัตตันมัน บัตตันมัน
หันห่างได้นะหันหัวสาย อยู่ในนี่อยู่หู
ชาตีหาอยู่
เอาขึ้นเหนือมาโอ้
เอา
โอ้
เนาะ
สลัก สลักหลวงโอ้ดูปลิมหลวง ดูปลิมหลวง มาขึ้นเหมือนกันมั้ย
โอแห่มาตอดให้ได้เนาะ
จับของตัวเก้าหมูว่าปลิมหลวงนี่
เนี่ยหางมัน
ไหน
เดียว
เนาะคุณเนาะที่มือไอ้ละข้างปุ่น
น้อยลูก
เออไปปุ่นเนาะปุ่นเนาะ
โอ้ลงหูแล้วเว้ย โอ้โหนี่ป่ะ
เอาจบ
นี่ป่ะ เกี่ยวกับพวกนี้นี่งูนะ ลอกข้างนี่
ว่าเย็นนะ
บัดเอาตู้มาใส่อะ
ลงมาลง
ตู้มาใส่นี่ได้ขนาด
นี่
ฮะ
ไข่บ้านเขา
ผมรอเปิ้ลไว้ละ
ก็หอยไอ้จุก
อะไรมัน ลิ้น
เก็บไปเขาค่อย
ตัด
น้ำก็เอามา
ตัดนี่
พริกก็เอามาหมดหรอก โอ้ย โอ้ยเอ้ย
มันบ่ได้เปิดอ่ะ
เออ
ยาวลงไป มันมาใส่หนูเนอะ ห้อยตีนมันวิ่งออกลัด
ไหน
ไฟมันมาเนาะ
มือเราไปโจเอาป่ะ ฮะ
ไอ้หมอไอ้ปุ๊ก
มันออกมาคืนก่ะ
โจไม่วันออกอ่ะ
ไอ้ปุ๊กไอ้หมอ
ฮะ
ปุ๊กคุย
อ๋อ
อ้า
ยิงแมวเนาะ ตามตัวแล้วมึงเฮ้ยจีกับเขาเนาะ
มันต้องจับอย่างมาได้นะเหรอ
ก้างมันปักมือทำได้กับปลิมกับมือ
ฮะ
ปลาลิมก็จะมาได้อย่างเงี้ย
ปลิมหมดเถอะนะ
อ๋อ โดนมือ
โดนมันถึงอ้วน กันนั้นเนาะเฮ้ยละ ตามนี้ จับมันบาดปลิมไว้ของกูใส่หลวงเนาะ
จำลวงอ่ะ จำลวงเฮ้ย
ละมันงมมันนี่กันละ
ป่าป้าหนาต้อม
อ๋อก็น้อยว่า
เอาเลย เกิดเลย
ขนาดยำนี่ปลาหลิมมุ่นออกมานี่ตัวหนามตอน่ะ
เราดูในถังแล้ว โอ้ยังมีเยอะอยู่นะครับท่านผู้ชม
หัวไปกับเพี้ยแล้ว นั่นเนาะตัวน้อยนี่ดิปะเนี่ย
ไหน
เนี่ย ปะน่ะ ก็หัวเนาะ
ปลาดุกนะ
เฮ้ย
ดูอย่างงูเว้ย
ใส่อะ ลงมา
อ้าวเอ้ยเหรอ
ไปกับงูเฮ้ย ปะน่ะเต็มน้อยเอาให้ตัวละ
ตัวมันงูมายังน่ะ
ตัวมาเสือสาร เนี่ยอนาคอนดา
เข้าไปไหนเท่ละ หรือไหมครับ
โอ้นี่มันปึ้งหลวงนี่
เออเนี่ย เข้าไปไหนนี่ละ
เออเนี่ยนะเสือน่ะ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 
ไหน
งูก็ว่าเย็น
เราจะได้ซุ้มกับมามี
กับตัวตีอัน
โอ้
เนี่ยน่ะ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 
เนี่ย
เย็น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 นะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เย็นเย็น เย็นเย็นเย็น
ดูเนี่ย
เย็น
ขึ้น
เออ
ใจใจใจ ปลาลิมหลวงเขาเนี่ย ที่พี่น้อยยำเนาะ
โอ้
อ่ะ
เนี่ย
เอากระเต
โอ้
บอก มุนเข้าไปฮะน่ะ ปืนอยู่ปืนเนี่ย
ไป
ตึก เนี่ยมุนอยู่ปืนนี่ปลาลิมหลวง
ตัวตะกี้มใหญ่กะ
ใช่ กี้มันซ้อนลงไปหันกำแล้ว มีซูมไหม
นี่นี่มันนี่หัวครับ
นี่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 
แต่มึงก็ลงไหม
เนี่ยไม่ไหนนี่
ไปหอบมันตีห้าเกิง
นี่นี่
ห้องมันลูกโทรหามัน มันกับงอแงเฮ้ย
ใช่ หูเรียนนะ เนี่ยปลาลิมหลวงพันเขานี่ตัว
นี่กับหมอลูกนอนตัวอ่ะนอนตัวน้องหนาว
ให้สองตัวเอามันนอนตัว
ข้านหันนี่
เนาะไม่ซุ่มไหม ไม่ซุ่มนี่นะ
มันมี
เม่นเอาอันนั้นมาให้ค่ะ
เอาติดปักมา
โอ้ย
หันได้ป่าสักตัวป่ะ
มันมีแหงเนี่ยได้หรอ
เรากันนักเลยกัน
มันนอนเต็มที่
เท่กะ
มันหนาว
ก็ยังมาขึ้นไลน์บนอยู่ไปไลน์บนได้เหรอขึ้นง่ายกว่านะ
ไปดิ
ฮะ
เอาหมอลูกคือว่า
แล้วละปลาลิม อยู่แค่ในปั๊มปืนแค่นั้น
พอท่านผู้ชมอากาศ นั่นน่ะละออนญี่ปุ่น
เดี๋ยวไฟมันอึกอักอึกอักอ่ะ ปึง
น่ะปึงเป็นปึงนี่
มุนเนี่ยกะเอาไป
ปึ้ง
ที่อยู่มัน มีแต่มันจะลึกแต่นี่แต่เรียงดินเนี่ย